โอ เคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเช่นเคยครับกับวัยรุ่นดูไบนะครับคุณผู้ชมก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับวัยรุ่นดูไบด้วยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกมเสาถ้ำนะครับนะ ก็ต่อมาจากมาจองเว2นะครับคุณผู้ชมนะ เมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมนะมาจองเว2นะครับนะ รอบนี้ก็เบาๆหน่อยแล้วกันนะครับนะงบ200 บาทครับคุณผู้ชมนะ วันนี้วันอาทิตย์ครับขอเบาๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชมได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อย ว่ากันนะครับนะพรุ่งนี้วันจันทร์ละ จัดหนักจัดเต็ม มาเบ็ด2 บาทแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โหย ไม่ค่อยจ่ายนะคุณผู้ชมนะ ผมหมุนเท่าไหร่วันนี้มา10 กว่าหมุนแล้วนะครับนะคุณผู้ชม ยังไม่ทอนมาสักบาทละ เดี๋ยวเบ็ด3 บาทเลยครับแล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วก็ auto bet 4 บาทเลยปะ แล้วก็ auto สัก30 หมุนเลยแล้วกันนะครับนะ bet 2มันไม่จ่ายว่ะคุณผู้ชม1 บาท 20 ตังค์ครับหมุนตั้งนาน <laughs> กว่าจะจ่ายครับคุณผู้ชม จะรอดไหมครับคุณผู้ชม เหลืออยู่88 บาทนะครับณตอนนี้คุณผู้ชมเด้อ สุดท้าย <laughs> โอ้โห PG ครับคุณผู้ชมค่าย PG คือมันเป็นอะไรกันนักหนาไม่รู้นะครับนะคือมันชอบมา auto สุดท้ายอ่ะ คือ auto 10 หมุนเนี่ยมันชอบมาดอกสุดท้ายตลอดเลยนะครับนะค่าย PG แม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชม มา อย่าว่าวเยอะครับอุ้ยเคด้านบนคุณผู้ชม1,400ครับคุณผู้ชมดอกน้ำเงินดอกนี้อีกดอกหนึ่งปื้มเคอีกดอกหนึ่งปื้มอุ้ยจริงคุณผู้ชมมาจริงครับสวยงาม โอ้โห 1,413 บาทครับคุณผู้ชม ด้านนอกคือบอกตรงเลยว่าเกลือจัดเลยนะครับนะ เข้าด้านในโอ้โหเอาเรื่องครับนะ1,436 บาทแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ4หมุนมา สวยครับ14 บาท3หมุนนี้ว่ายังไง เปรี้ยง โอ้โหโคตร comeback ครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหไม่น่าเชื่ออุ้ยดอกนี้อีก132ครับคุณผู้ชม สวยงามครับจบปีเกมนี้เลิกเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมด้านนอกมันไม่ค่อยจ่ายนะครับนะ เผื่อดีไม่ดีเดี๋ยวอาจจะหมดตัวก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะกำไรนิดๆหน่อยๆก็เอาแล้วล่ะครับนะคุณผู้ชมเด้อวันอาทิตย์นะครับนะ โอเคครับนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ วัยรุ่นดูไบด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ